รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สถาบัน ความงามน้ำเกตเกล้า น้ำของเจ้า งามสง่า ใน สยาม แหล่งศึกษา และสถานเสริมความงาม หนึ่งในสยาม
ความรู้คู่แฟชั่น
เลื่องลือไกล เกตเอ๋ยเกตเกล้า งามได้เท่า
สนับสนุนโดยเครื่องสำอางคริสติน่าคาริยา สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการความรู้คู่แฟชั่นครับ กับผมโก้ธีรศักดิ์พันธุจริยา เป็นประจำทุกสัปดาห์ เรื่องราวดีๆเกี่ยวกับเส้นผมมีมาฝากกัน โดยเฉพาะสัปดาห์นี้นะครับ มีหลายๆคำถามนะครับ เวลาเจอพวกที่ไหนก็จะถามกันว่า มาหาอาจารย์แม่ว่าเป็นปัญหาอย่างนี้อย่างนั้นควรจะแก้ไขอย่างไร รวมไปถึงเรื่องราวเกี่ยวกับผมแตกปลาย มีวิธีแก้ด้วยนะครับ ใครแก้ผิดแก้ถูก วันนี้แหละอาจารย์แม่มีคำตอบแน่นอน รวมไปถึงจะได้พบกับดาราสาวอีกหนึ่งท่านนะครับ ที่จะมาทวงบัลลังก์ความเซ็กซี่ เซ็กซี่แค่ไหน เดี๋ยวเราพักกันสักครู่ และเดี๋ยวช่วงหน้าพบกันครับ
สถาน
สนับสนุนโดย อินเตอร์คิรา อาหารผมอุดมด้วยโปรตีนจากพฤกษานานาชนิด ผลิตเส้นผมให้แข็งแรงไม่หลุดร่วงเป็นเงางาม ต้อนรับกลับเข้าสู่รายการความรู้คู่แฟชั่นครับ และตอนนี้เราอยู่กับกูรูผู้รู้ผู้เชี่ยวชาญเรื่องเส้นผม อาจารย์กัลยาภูมิรินทร์หรือว่าอาจารย์แม่ครับ สวัสดีครับอาจารย์แม่
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมในประเทศและทั่วโลกค่ะ
ครับ อาจารย์แม่ครับ หลายๆคนที่ติดตามรายการของเรา ก็จะรู้ถึงเทรนด์แฟชั่น
ค่ะ
รวมถึงสไตล์ใหม่ๆที่เปลี่ยนตัวเองได้
ค่ะ
แต่วันนี้มีคำถามครับ จากเพื่อนผมเอง เขาแบบมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องผม คือใช้ผมมาก
ค่ะ
ไดผมมาก ไม่ว่าจะเป็นการแบบว่าหนีบก็ดี ไดก็ดี จนผมแตกปลาย
อืม
แล้วก็เลยมีความเชื่อว่าถ้าเกิดเราเนี่ยทำสีผม สีดำหรือสีเข้มๆเนี่ย ปิดตรงช่วงปลายที่มันแตกมาบางทีเป็นสีแบบเหมือนสนิมสีส้มสีอะไรเงี้ย ให้มันกลับมาคมขลับขึ้นมา มันจะทำให้ดูดีขึ้นหรือว่าซ่อมแซมส่วนที่แตกปลายได้ไหมครับ
คือปัญหาที่ผมแตกปลาย
ครับ
หรือผมแห้งปลายนะคะ
ครับ
ที่จะทำสีทับลงไป
ครับ
เพื่อจะให้ปิดรอยที่ผมแตกที่แห้งๆเราจับนะจะแห้งแข็งเลยนะคะ
ครับ ครับ
เราทำไปนะ วันที่เราทำนั่นนะติดแต่พอเราอีกสองสามวันเราไปสระก็จะหลุดหมดเลย
ครับ อ้าว ทำไมอะครับ
เพราะว่าตรงที่ปลายนั้นเหมือนดอกหญ้าเลยนะคะ
คือมันแตกบางทีก็เป็นสองแฉก
นะคะ แล้วก็ใส่สีไป สีก็อยู่ข้างใน พอถึงเวลาสระ สีก็หลุดหมด
อ๋อ อาจารย์แม่กำลังจะบอกว่าเกล็ดผมมันเปิดหมดแล้ว
ถูกต้อง
แล้วทำยังไงให้มันปิดได้ไหมครับ
เราต้องซอยค่ะ
คือต้องซอยทิ้งไปเลย
ต้อง ต้องซอยทิ้งไปเลย ถ้าแตกในระ ระ ระดับที่เรียกว่าเป็นมากๆนะคะแต่
ครับ
แต่ยังไงก็ไม่ควรเอาไว้ ถ้าผมเสียไม่ควรเก็บ
อื
เก็บไว้เดี๋ยวหวีก็ขาดออก
ม
การที่ผมเสียเนี่ยจะต้องเสียจากข้างนอกเข้าไปข้างใน
ครับ
ข้างในเราจะมีแกนของผมนะคะ
ครับ
แล้วข้างนอกจะเป็นเปลือก
ครับ
เพราะฉะนั้นเปลือกผมเนี่ยที่เราโดนขูดด้วย เอ่อ หวีที่เราหวีไม่ถูกต้องก็ตาม
ครับ
โดนที่การทำสีก็ตาม การยืดผมก็ตาม ก็ไปปิดเกล็ด ไปทำทำร้ายเกล็ดผมทั้งนั้น เพราะฉะนั้นตรงนี้พอโดนมากๆไป ก็จะค่อยๆถลอกไปเหมือนกับเปลือกไม้แห้งๆ ก็เหลือแต่แกนในเพราะฉะนั้นที่เห็นแห้งแตกปลายนะคะ
ครับ
หรือผมแห้ง บางคนบอกผม ผมรีบแบนแห้งน่ะ คือเปลือกนอกหมดแล้วไง เหลือแต่แกนใน
ครับ อาจารย์แม่ก็แนะนำว่าให้เล็มปลายออกก่อน
ค่ะ
นะครับ แล้วก็เริ่มบำรุงกันนิดนึง
ค่ะ
อาจจะต้องมีการทรีทเมนต์บ้างนะครับ
ทรีทเมนต์ต้องทรีทเมนต์แน่นอน ทำสีก็ต้องทรีทเมนต์แน่นอน
ครับ
แต่ทางที่ดีนะคะ เราควรจะเปลี่ยนทรงผมหรือซอยออกให้ ให้มี shape มีรูป มี shape แล้วก็จะดูดี ทำสีแล้วก็จะเห็นว่าสวย วันนี้เรามีนางแบบมาคนหนึ่ง
ครับ
คือผมเส้นเล็ก
ครับ
แล้วก็ทำสีบ่อย คือผมเนี่ยขาวก่อนวัย
อืม ครับ
แล้วก็ทำสีจนกระทั่งผมแห้ง แตกปลายก็ ก็ ก็ไม่รู้จักแล้วล่ะว่าแตกปลายหรือไม่แตกปลาย เพราะว่าทำงานไม่ได้อยู่ในวงการนี้มานานพอสมควร ไปพบกับคุณหน่อยเลยนะคะ
ครับ
คุณแชมเปญเอ็กซ์ค่ะ
จาน
อ้าวน้องเอ็กซ์
จานสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ทำอะไรอยู่คะกำลังถ่ายสวัสดีค่ะกำลังถ่ายรายการอยู่เหรอคะ
ใช่ค่ะ
พอดีเลยเพิ่งเพิ่งกลับมาจากไร่อาจารย์ช่วยทำผมให้หน่อยได้ไหมคะ
โอ้โห ได้เลยงั้นเป็นนางแบบดีไหมคะ
ได้ค่ะ
โอ้โหดีใจจังงั้นไปคุยกัน
ไป
ผมของน้องเอ็กซ์นี่พี่หน่อยต้องพิจารณาอย่างรอบคอบทีเดียวจะทำเคมีอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ค่ะ
หนูทำสีบ่อยใช่ไหมคะเนื่องจากมีผมขาวเยอะผ่มขาวเยอะมากนะ
ใช ผมขาวเยอะค่ะ
ค่ะ
ที่ที่บ้านเป็นอย่างนี้หมดทุกคนเลยค่ะ
เป็นแบบพันธุกรรมเลย
ใช่ค่ะ
แล้วก็ปลายผมนี่ค่อนข้างจะแห้งอาจจะเป็นเคยทำไฮไลท์ไว้เยอะด้วย
ค่ะ
อาจจะมีการตัดออกบ้างนะคะสักประมาณอย่างนี้ดีไหม
ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ
แล้วก็ด้านหน้าก็เอาเป็นแบบว่าหวีได้ทุกข้าง
ค่ะ
แต่สีก็ยังคงความที่แบบออกประมาณบรอนซ์เอาไว้นะคะเพราะว่าผมขาวขึ้นมามันจะมองไม่ค่อยเห็น
ค่ะ ค่ะ
ค่ะงั้นเราไปสระผมกันเลยดีไหมคะ
ค่ะ โอเคค่ะ
เนื่องจากปลายผมมันฟ้องว่าเคมีซ้ำซ้อนเหลือเกินฉะนั้นต้องขอตัดออกเลยนะคะ
งามดังไม้สวยดังใจได้ดัง
ตัดกันนิดหน่อยเพื่อให้ดูแบบว่ามีสุขภาพผมที่ดีเหลืออยู่กับเราด้านหลังนะคะก็จะเป็นแนว U shape แล้วด้านหน้าเนี่ยพี่หน่อยจะด้านบนพี่หน่อยจะขอ layer นิดหนึ่งนะคะ
ไม่มีสอง บริการด้วยน้ำ
โอ้อายุเป็นเพียงตัวเลขเลยอะหน้าเด็กเด็กตัดผมนิดเดียวเองแล้วก็จับดูสิคะรู้สึกมันสบายมือมากไม่ค่อยมีอะไรที่แบบสะดุดสะดุดเราละ
อื ม ค่ะ แต่จริงๆถ้ามันได้บำรุงก็จะเนาะ
ใช่สำคัญมากเลยต่อไปนี้ต้องดูแลแล้วนะไม่ใช่หายไปแบบนี้แล้วกลับมาแบบนี้อีก
ได้ค่ะ
พี่เดี๋ยวจะดัดให้ด้วยสปาเพิร์มค่ะเพราะอะไรรู้ไหมหลังจากที่ทำการซอยแล้วถึงมองรู้ว่าโอ้โหผมมันจากโศกตรงโคนเยอะนะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะดัดสปาเพิร์มให้ตรงนี้มันเรียบลงแล้วก็มีลอนตรงปลายนิดนึงนะคะสำหรับของน้อง
ค่ะ
X เนี่ยหน่อยก็จะใช้พาลิมาสปาเพิร์มแบบที่ตัวที่อ่อนที่สุดนะคะเพราะว่าผมน้องจะมีเคมีซ้ำซ้อนอย่างมากมายทีเดียวแล้วหน่อยก็จะเติมเป็นพาลิมาหยดทิพย์นะคะเข้าไปนิดนึงสีม่วงค่ะเพราะว่าจะลดประกายสีของ X ให้ดูตุ่นลงเท่านั้นเองนะคะไม่มีประกายสีอะไรมากค่ะ
เสริมความงามเสริมความงามหนึ่งใน
ค่ะหลังจากที่ break bond เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะผมน้อง X ก็จะได้เป็นแบบว่าสภาพที่แบบว่าดูเงาขึ้นนะคะแอบมีตรงปลายที่ยังแห้งอยู่นิดนึงนะคะเราก็จะเติมเป็น liquid pack นะคะเข้าไปที่เส้นผมขณะที่เราม้วนจะเห็นว่าการดัดด้วยสปาเพิร์มเนี่ยมันจะไม่ใช้น้ำยาดัดเลยนะคะเราจะใส่เป็นวิตามินล้วนๆเลยนะคะขณะที่เราดัดนะคะแล้วลอนก็จะอยู่ได้ด้วยความร้อนอ้าวมาดูลอนกันสิคะนะ <laughs> ลอนผมแบบว่าเบาๆน่ารักน่ารัก
เบาๆค่ะ
ลองจับผมก่อนนุ่มเกือบไปแล้วเห็นไหมคะต้องระวังอย่างมากมายเลยนะคะน้องเอ็กซ์คะอาหารผมใส่ไปที่เส้นผมตอนผมเปียกเนี่ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ขยำขยำ
ค่ะ
ให้ทั่วเลยแล้วก็เอาหวีซี่หางเนี่ยนะคะนี่หวี
แต่รอนมันก็จะไม่คลายใช่ไหมคะ
เราไม่คลายค่ะหนูหวีได้เลยค่ะแล้วปล่อยให้แห้งสปาเพิร์มจะไม่เหมือนกันดัดทั่วไปเวลาตอนเปียกมันจะเป็นอย่างนี้แต่ตอนแห้งเนี่ยมันจะลอนเด้งขึ้นเลยจากนั้นตามด้วยวิตามินเซตสองสีเขย่าเองค่ะ
ค่ะ
เขย่าให้เข้ากันนะคะมันจะมีวิตามินกับตัว styling อยู่ด้วยกันนะคะ
ค่ะ
ต้องเขย่าทุกครั้งแล้วฉีดได้ทั่วมันจะอยู่ตัวแบบนุ่มๆค่ะไม่แข็งจากนั้นเดี๋ยวส่องผมนะคะให้เป็นหลอนจะล็อกลอนแล้ว
ค่ะ
สถาบันความ
เห็นไหมคะว่าสปาเพิร์มเนี่ยมันไม่เหมือนการดัดธรรมดา
ค่ะ
ตอนเปียกมันจะดูแบบหยิกเบาๆอืมนี่ไม่ได้ทำอะไรนะแค่แบบว่าใช้
มันใช่ใช่ ค่ะ
diffuser ส่อง แค่นั้นเอง
ค่ะ
ก็ดูแบบว่ามี volume อย่างมากมาย เพราะว่าน้องเอ็กซ์อยากให้มีผมหยิกหน่อยเห็นไหมคะสุขภาพผมต้องดีด้วยน้องเอ็กซ์
ใช่ค่ะ อันนี้อะไรคะ
Linseed oil ค่ะ ใส่ที่เส้นผมนะคะ ตอนผมแห้ง
ค่ะ
แล้วใส่ทุกวันวันละสามหยดเท่านั้นเอง
อ๋อค่ะ
ถ้าเกิดผมต้องการให้พองกว่านี้นะคะ น้องเอ็กซ์ก้มค่ะ ขยาว สะบัดขึ้นมาสิคะ โอ้โห สวยเซ็กซี่ทันที เห็นไหมล่ะคะ
ค่ะ
ค่ะ สำหรับคุณสาวๆนะคะ ที่มีผมแบบว่า เคมีซ้ำซ้อน <laughs> มากมาย
<laughs> ไม่ต้องย้ำก็ได้นะคะ
มากมายแบบนี้นะคะ
ค่ะ
อยากจะมีสุขภาพผมดี ด้วยการดัดวิธีการแก้มีวิธีเดียวค่ะ คือสปาเพิร์มค่ะ
gadeglaonet
เป็นยังไงบ้างคะ การเปลี่ยนแปลงทรงผมของแชมเปญในครั้งนี้หลังจากที่ผมเสียแล้วก็แห้งแกกมานานมากเลยนะคะ
เชิญมาทดลอง แล้วจะต้อง ประทับใจ
ก็เพิ่งมา ดูดีวันนี้เพราะว่า จากการดูแลเป็นพิเศษของอาจารย์หน่อยค่ะทำให้แชมเปญมีทรงผมที่สวยแล้วก็ดูเป็นธรรมชาติแล้วก็ดัดโดยไม่ต้องเสียเส้นผมนะคะขอบคุณอาจารย์หน่อยแล้วก็โรงเรียนเกรดเก้านะคะที่ทำให้แชมเปญเปลี่ยนลุคมากลับมาเซ็กซี่ได้เหมือนเดิมค่ะ หลังจากเป็นชาวไร่ชาวนามาตั้งนาน
สนับสนุนโดย The Organic Argan Oil ฟื้นฟูสุขภาพเส้นผมให้แข็งแรง นุ่มนวลเป็นประกายเงางาม
โอ้โห ดูสวยเซ็กซี่เหมือนเดิมเลยนะครับ คุณจำเป็น X นี่ดูรายการของเราประจำ
ค่ะ
วันนั้นก็โทรหาผมเองบอกว่าอยากมากเลยมาเจออาจารย์หน่อย อยากมาแก้ไขเพราะตัวเองทำทำไร่ทำนาเลยแหละ เข้าป่าไม่ได้ทำงานในวงการแล้ว แต่พอได้เปลี่ยนลุคปุ๊บ ผมดูมีคุณภาพมากขึ้น แล้วก็ดูสวยขึ้นครับ
เซ็กซี่เหมือนเดิมไหมคะ
เซ็กซี่เหมือนเดิมเลย เพราะว่าโครงก็ยังดีอยู่ ส่วนที่ไปคือแค่ผม นะครับ
คุณหน่อยจะบอกโอ้โหโพสท่านี้ไม่เหมือนใครเลย
ครับ
ยังสวยเสมอ
ใช
แล้วก็ผมงอกก่อนวัยไงฮะ
่ ครับ
แล้วอยู่ในไร่ในในสวนนะต้องเติมสีเอง
ครับ อืม
พอออกมาก็เลยมาเปลี่ยนโฉมใหม่
หลายๆคนที่ เอ่อทำสีผมเองนะครับ ก็จะแบบว่ามีปัญหาเยอะที่มาที่โรงเรียน
ค่ะ
ต้องมาแก้กันหมดเลย
โอ้ตอนนี้นะคะที่เจอคือผู้หญิงผมยาวกับผู้หญิงทำสีผมเองไปพบกับอาจารย์หนูเลยค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อดารุณีบุญมณีวงศ์นะคะ ได้ดูในรายการความรู้คู่แฟชั่นนะคะ เห็นอาจารย์ makeover นางแบบมาหลายคนแล้วก็มีความสนใจอยากจะให้อาจารย์ดูแลเส้นผมทำผมให้บ้าง คือหนูเป็นคนที่มีปัญหาเรื่องผม ผมเสียมากอะค่ะ คือตื่นนอนมาก็รวบผมตลอด ไม่เคยได้ปล่อย ไม่เคยได้ทำผมเลย และวันนี้อยากให้อาจารย์มาดูและให้คำแนะนำเกี่ยวกับทรงผมใหม่ๆบ้างอะค่ะ
ในสยาม
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์
ผมเสียมากเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
โอ้โห ทรงนี่ประจำตัวเลย ก็คือรวบผม
รวบผมตลอดไม่เคยได้ปล่อยเลยค่ะอาจารย์
อือหือ มันก็ยังดูเป็นขาดตอนอยู่เลยนะคะ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าผมเนี่ยซอยมาขาดตอน ขออนุญาตแกะผมนิดนึงค่ะ
ได้เลยค่ะอาจารย์
ผมเนี่ยไม่สามารถจัดทรงได้เลยใช่ไหมคะ ถ้าไม่ได้เข้าร้าน
ใช่ค่ะ
เพราะว่าเสียมาก เคมีซ้ำซ้อนมากเลยนะคะ ยืดมาด้วย
ใช่ค่ะ ยืดทำสี
ไฮไลท์ทุกอย่างแล้วก็ซอยมาแบบขาดตอนมากเลยนะคะ
ใช่ค่ะ <coughs> ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นปล่อยมันก็จะดูแบบหลอมแหลมเหมือนหนูแทะเลยสำหรับด้านหลังนะคะ
ใช่
เป็นผมหยักโศกด้วยนะคะจะเห็นว่าโคนหยิก
ใช่ค่ะ
เห็นบอกโอ้โห อยากจะ makeover มากที่ดูรายการ
ใช่ค่ะอาจารย์
ว่า ทำไมคนอื่นเขาถึงแบบผมเสียแล้วก็
ทำได้ออกมาสวย
ทำได้สวยออกมาดูดีเลยใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เราจะแก้ไขให้นะคะทำสีให้ด้วย
<laughs> ใช่ค่ะ ค่ะ
แต่ทรงจะขออุบไว้ก่อนนะ ให้ตื่นเต้นเล่น
ได้ค่ะ
นะคะแต่คงจะต้องเอาของเสียออกก่อนแล้วเดี๋ยวส่วนที่เหลือจริงๆเนี่ยเราก็จะเป็นลักษณะการทำ color treatment ให้ด้วยนะคะ เป็นการทำสีพร้อมกับการทำ treatment ไปในตัวนะคะ ก่อนอื่นนะคะ จะขออนุญาตพาไปสระด้วยแชมพู Use Me First ก่อนค่ะ ช้ำมาก ชอกช้ำมาก ถ้าร้องไห้คงร้องไห้แล้วมั้งคะผมเนี่ย นะคะ ซนมากๆเลยเอาละวันนี้เราจะแก้ไขให้ทั้งหมดนะคะ ขออนุญาตลงมือตัดเลยนะคะ
สถาบันความงามน้ำเกตกล้าวน้ำเกตกล้าวน้ำของเจ้า งามสง่า ในสยามแหล่งศึกษา และสถาน
อื้อหือรู้สึกว่าต่อไปนี้หนูจะได้แบบว่าโชว์ผม
ผม
ดี
ใช่ใช่ใช่ผมผมทรงนี้เนี่ยจะเป็นผมที่สามารถจะต้องโชว์เส้นผมนะคะ
สวยๆทรงดีๆได้บ้าง
แต่วันนี้ก็คือยังไม่เสร็จนะตรงนี้นะ เราจะทำเป็น color treatment ค่ะ สีที่ผสมไว้นะคะ ก็จะมีสองถ้วยนะคะสำหรับด้านล่างก็จะเป็นโทนเข้ม ด้านบนก็จะเป็นโทนของ Pacific นะคะ แล้วสิ่งที่ขาดไม่ได้นะคะก็คือ เอส โอ เอส นั่นเองนะคะ ผมของนางแบบเราเนี่ยนะคะ จะเป็นผมที่ขาด moisture มากๆนะคะ ขาดความชุ่มชื้น วันนี้เราก็จะผสม เอส โอ เอส นะคะ ก็จะใส่เป็นตัวโปรตีนนะคะ น้อยกว่าค่ะนะคะ หลังจากนั้นเราก็ตามด้วย moisture นะคะ ซึ่งให้ความชุ่มชื้นกับเส้นผม หลังจากที่เราได้อัตราส่วนของ เอส โอ เอส นะคะ ตามที่ผมเรียกร้องมาแล้วก็คือให้ moisture มากกว่าโปรตีนนะคะ หลังจากนั้นแล้วค่ะ เราก็จะแบ่งไปที่ถ้วยที่เราผสมสีไว้นะคะ อย่างละครึ่งค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ ก็จะได้อัตราส่วนของการทำ color treatment นะคะ ก็คือการทำสีแล้วก็การมี treatment ในตัวเป็นสูตรที่แบบ อื้อหือ ผมนี่จะได้รับความชุ่มชื้นเต็มที่เลยค่ะ
น้ำเกตกล้าวน้ำของเจ้างามสง่า ในสยามแหล่งศึกษา และสถานเสริมความงามเสริมความงาม
หลังจากที่ทำ color treatment เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เวลาอยู่บ้านสระผมเสร็จนะคะ เดี๋ยวจะจัดแชมพูไปให้สำหรับผมที่ต้องการ moisture นะคะ เป็น super moisture เราจะใส่เป็นอาหารผมนะคะ ทุกครั้งหลังสระแค่นี้นะ บำรุงเส้นผมให้เงานะคะ แล้วก็แข็งแรงเป็นสปริงด้วยนะคะ และสิ่งสำคัญคือ จะต้องหวีผมเพื่อให้อาหารผมเนี่ยซึมเข้าสู่เส้นผมนะคะแล้วก็ผมหยักโศกต่างๆของเราหลังจากที่เราใช้แชมพูที่เป็น
อืม
super moisture แล้วเนี่ยมันจะคลายตัวแล้วก็ดูแลได้ง่ายขึ้น ตามด้วย no frizz นะคะ จะทำให้ผมเราเนี่ยไม่หยิกแล้วก็ตีคืนตัวตีกลับมานะคะ จะเน้นตรงโคนนิดนึงที่หยิกนะคะ จากนั้นก็สามารถที่จะเป่าให้แห้งได้เลย ดูแลง่ายๆ ไม่เป็นภาระมากนะคะ ปกติหวีผมบ้างหรือเปล่า
ไม่ค่อยค่ะ
ไม่ค่อยได้หวีใช่ไหมคะ เวลาหวีผมเห็นไหมมันจะคลายตัว แต่ถ้าเราทำมันเป็นกิจวัตรประจำวัน ผมที่หยักโศกขึ้นมาจากข้างบนเนี้ย แล้วก็ใช้แชมพูที่มันมี super moisture มีส่วนผสมนะคะ ก็จะทำให้ผมหยักโศกของเราเนี่ยคลายตัวแล้วก็ดูแลง่ายขึ้น เราจะใส่เป็น คริสตัล ทุกวันนะคะ วันละสองหยด เป็นไงคะ สีผมแปซิฟิก ข้างล่างจะเป็น two-tone เห็นไหมด้านล่างจะทึบหน่อย ทำให้ผมทรงนี้ดูมีอะไรมากขึ้นนะคะ
ดังจันทร์
เมื่อก่อนจะเป็นคนที่มีผมเสียมากเลยค่ะรวบผมตลอด
ความงามทั้งหญิงชายหญิงชาย
แต่หลังจากที่ได้มาปรึกษาที่เกตเก้าและอาจารย์หนูได้เป็นคนออกแบบดีไซน์ทรงผมให้ ก็คือตอนนี้มีความมั่นใจมากว่าผมสวยแล้วก็กล้าที่จะแบบโชว์ผมได้ให้กับทุกคนเพื่อนๆได้ดูว่าเราก็สามารถจะมีผมสวยได้
และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งคนนะครับผู้ชมทางบ้านที่มาเปลี่ยนแปลงตัวเอง แล้วก็ดูดีขึ้น ทรงนี้กำลังเป็นที่นิยมในช่วงนี้เหรอครับอาจารย์แม่
ค่ะคุณสาวๆจะมาตัดกัน asymmetric คือสไตล์อันเนี้ยจะเป็นทางอังกฤษอาจารย์ชอบคมกว่ากัน
และอย่างพวกทรงผมต่างๆ ที่เข้ามาใหม่ในแต่ละซีซั่นก็ดีเนี่ยนะครับ
ค่ะ
การอบรมหรือการเรียนเทคนิคต่างๆ ที่โรงเรียนมีจัดทุกเดือนเลยหรือเปล่าครับ
จัดทุกเดือนค่ะ
ครับ
จัดเป็นสีจัดเป็นการอบรมในเรื่องการทำสปาเพิร์มอบรมถึงเรื่องของการใช้แชมพูที่ถูกต้อง
ครับ
แล้วก็การที่ทรีทเมนต์ควรจะทรีทเมนต์ยังไงที่ทรีทเมนต์แล้วได้ผลถูกต้อง
อ่ะเรื่องราวดีๆอย่างนี้นะครับมีเป็นประจำทุกสัปดาห์ครับแต่ถ้าสำหรับคุณผู้ชมนะครับที่อยากจะมาพบกับอาจารย์แม่อาจารย์หนูอาจารย์หน่อยแล้วเราก็สามารถไปเจอหรือว่าติดต่อสอบถามเรื่องหลักสูตรการเรียน
ค่ะ
ได้ที่ไหนบ้างครับ
ที่โรงเรียนพหลโยธิน สามสิบทับหนึ่ง นะคะ ศูนย์ สอง ห้า หนึ่ง สาม เก้า เจ็ด สี่ เก้า ถึง ห้าสอง ค่ะ
ครับและที่บริษัทล่ะครับ
ที่บริษัทนะคะ ศูนย์ ส อง เก้า สาม เก้า หก หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด ถึง แปด และ ศูนย์ สอง เก้า สาม เก้า หก สี่ หก สี่ ถึง ห้า ค่ะ
ครับสมเป็นแลนด์มาร์คแห่งความงามนะครับ โรงเรียนเสริมสวยเกตเกล้าครับพหลโยธิน สามสิบทับหนึ่ง โรงเรียนจะอยู่ด้านในนะครับ ก็อาจารย์หน่อยแล้วก็ทีมงานบริหาร ส่วนบริษัทอาจารย์แม่ดูแลนะครับ ส่วนตึกด้านหน้าเห็นเด่นเลยครับที่หน้าปากซอยนะครับ ก็จะเป็นอาจารย์หนูแล้วก็ทีมงานมืออาชีพครับ จองที่เบอร์ไหนก็ได้นะครับ แต่ถ้าเป็นเบอร์ตึกหน้าแล้วแล้วก็ ศูนย์ สอง ห้า หนึ่ง สาม เจ็ด เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ สอง ห้า หนึ่ง สาม เจ็ด เจ็ด หนึ่ง เก้า และ ศูนย์ สอง ห้า หนึ่ง สาม หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง เก้า ครับ สามารถหาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เกตเกล้า ดอท คอม วันนี้ผมโก้ธีรศักดิ์และอาจารย์กัลยาภูมิรินทร์ต้องลาไปก่อน พบกันใหม่สัปดาห์หน้ากับรายการความรู้คู่แฟชั่น สวัสดีครับ